อันนี้เอา reaction เมียอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาแบบไม่ fake นะครับ ยี่ห้อไอ้ Baseus รุ่น BP1 Pro กดที่หูฟังตัวนี้มันจะเปลี่ยนโหมดให้
ANC off
อันนี้คือเป็นเหมือนเราประมาณว่าไม่เปิดไมค์ที่หู แล้วก็ไม่ transparency เป็นแบบดิบๆ อันเนี้ย
ANC on แล้วตอนนี้ตัดเสียงรบกวนใช่ไหม เสียง noise รอบข้างมันได้หายไป
ถ้าไม่เปิดเพลงมันยังพอได้ยินอยู่ แต่ถ้าเปิดเพลงมานี่บันเทิงนะ อันนี้คือเป็นโหมดอะไรนะ
Transparency
transparency เราพูดคุยกันแบบปกติ ถ้าไม่เปิดเพลงอ่ะ พอคุยกันรู้เรื่อง งั้นเดี๋ยวเรามาลองแบบโหมดแบบฟังเพลงแล้วกันไป ANC on นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงกันดู เป็นประมาณนี้นะ เกินไป เกินไปลูกพี่ เกินไปลูกพี่ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะเฮ้ย ตอนนี้พี่พูดอยู่
เห็นปากพี่ขยับแต่ไม่รู้พูดอะไรเลย
อันนี้คือแบบ real ๆนะ คือแบบตกใจกับไอ้หูฟังนี่มากเลย เกินไปเนี่ย เกินไปอารมณ์ประมาณนี้เกินไป
ฮะ อะไรนะ
ดูหน้ามัน <laughs> BP1 Pro ยี่ห้อ Baseus ตัวนี้จัดได้ กันเสียงรบกวนได้โคตรดี แต่มันแลกมากับการที่แบบมันจะฟังเสียงรอบข้างไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าใครแบบว่าชอบแบบฟังเพลงนะ ทุกมิติคือแบบรับจบ ลุยเลย แปะพิกัดไว้ให้แล้วครับผม
ดีจริงเอาไว้หนีเมียบ่น